สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับ ดูได้จากชาร์ตด้านล่างผมทำให้แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดราศีเกิดของเราอยู่ที่ตนุนะครับ สีแดงจุดนี้นั่นเองนะครับ ราศีกุม ทีนี้ในเดือนสิงหาคม หกห้า นี้นะครับ เป็นเดือนที่แปดของปีเนาะ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงครับ กลางๆไม่มากไม่น้อย แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ เขาเรียกว่าปกติมาก เพราะเนื่องจากไม่มีดาวโคจร เดินหน้าถอยหลังผิดปกติใดๆ แล้วก็จะไม่มีเดินสองรอบต่อ หนึ่งราศี อ่า ขอโทษครับ เดินหนึ่งครั้งต่อสองราศีด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงละรอบเนาะ ห้าดวงพอดี ทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ที่จะไปพูดของดาว ทั้งหมดห้าดวงเนาะ เอาย่อๆสั้นๆ พอพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะอยู่แค่หนึ่งปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมหกห้านี้เป็นต้นไปนะครับ นับเลยปีครึ่ง ทีนี้ดาวราหูนะครับ สถิตในราศีเมษ อยู่ในเรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งเทวีโชค ก็แปลว่าได้ดีจากเพศตรงข้ามนะครับ ดาวราหูเนี่ย อยู่หนึ่งปีครึ่งในภพสหัชชะหมายถึง ตนุสหัชชะ ตัวเราเดินเข้าหาสังคมนะครับ สหัชชะแปลว่าสังคม แปลว่าเพื่อนครับ แปลว่าเราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ มีการ คือหนึ่งปีครึ่งนี้จะเป็นการที่เราจะได้เจอคนมากหน้าหลายตา อืม แต่ว่าเนื่องจากว่ามีหนึ่งในนั้นที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าถ้ามีดาวบาปเคราะห์อยู่ในราศีสหัชชะเนี่ยจะเป็นคนที่ปฏิสัมพันธ์ยาก แต่ด้วยการที่ยกเว้นดาวราหูที่เป็นดาวประจำตัว เพราะมันแปลว่าตัวเองใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าตัวเราเนี่ยเดินเข้าหาสังคม หรือบางทีเราอาจจะไม่อยากเดินหรอก แต่ว่า มันไม่เดินไม่ได้ เพราะไม่งั้นจะไม่เกิดวาสนา วาสนาไปตกเรือนไหนก็ตาม เราจะต้องทำตามนั้นนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น ถ้าเราอยากได้ดีนะ ถ้าเราอยากมีวาสนานะ ต่อให้จะไปลงอริมรณะหรือวินาศก็ตาม เราก็ต้องทำตามนั้น แต่มันจะมีทางอ้อม ไม่ใช่ทางตรง หมายความว่าคุณจะแบบ อันนี้ตนุสหชะ คุณเดินเข้าหาสังคมได้เลย เพียวๆ ตรงๆ แต่ถ้าเป็นอริมรณะวินาศเนี่ยไม่ได้ครับ จะต้องมีการลักษณะของการที่เข้าแบบรูปแบบที่ไม่เหมือนปกติ อ่า อย่างถ้าเป็นการเงินเราก็วิ่งก็หาเงินได้เลยทันทีอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นถ้าถ้าเราเข้าอริมรณะวินาศที่ทางตรงมันจะเสียหายทันทีกับตัวเราอ่าอย่างเช่นถ้าเผื่อไปหาอริก็คือศัตรูถ้าเผื่อเราเดินเข้าหามรณะก็หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บถ้าเดินไปหาวินาศก็คือ จบตั้งแต่แรกพังตั้งแต่แรกเลยหมายความว่ารู้อนาคตแล้วว่ามันไปไม่รอดอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราจะเดินเข้าทางตรงไม่ได้อ่ะแต่ว่าไอ้ไม่ใช่เนาะก็อธิบายให้ฟังนะทีนี้พอเราเดินเข้าหาสาชะเนี่ยก็แปลว่าเราระวังอย่างหนึ่งตรงที่เคยบอกหลายๆคลิปแล้วว่าดาวราหูคือการบังกันของดวงดาวหมายความว่ามีลับมีรวงมีพางเกิดขึ้นเมื่อเราเดินเข้าสังคมและสังคมมีเล่ห์เหลี่ยมแต่มันรวมถึงตัวคุณด้วยยกเว้นคนราศีกุมและอ่าคนราศีกุมเนี่ยจะหมายความว่าตัวเรามีเล่ห์เหลี่ยมด้วยก็ได้ครับอ่าดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเราจะหลอกคนในสังคมก็ได้หรือคนสังคมจะหลอกเราก็ได้นะครับได้ทั้งคู่แต่จงจำไว้ว่าถ้าหลอกเราได้เงิน เงินจะถูกตรวจสอบทันทีเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าถ้าคุณ ทำเข้าคือหมายถึงว่าคุณมีเล่ห์เหลี่ยมคุณไปหลอกลวงคนอื่นเขาคุณจะถูกตรวจสอบเรื่องการเงินแล้วสุดท้ายคุณจะหนีไม่รอดเพราะดาวเสาร์เป็นเดือนวินาศและยิ่งเดือนนี้มีดาวเกตกลุ่มด้วยให้แสงดาวเสาร์ยิ่งลายทวีคูณไปใหญ่แล้วดาวทุกดวงเนี่ย ในรายเดือนนะครับเหลือดาวอังคารดวงเดียวที่กำลังจะเดินลงมาแล้วไอ้ดาวศุกร์เป็นดวงสุดท้ายที่รองจากดาวอังคารเพราะดาวอังคารใช้เวลาเดือนครึ่งจึงช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่นอกนั้นใช้รายเดือนหมดเลยยกเว้นดาวจันทร์เนาะเนี่ยศุกร์อาทิตย์พุธเนี่ยสามดวงเนี่ยเป็นดวงที่รายเดือนดังเนี่ยลงมาดวงสุดท้ายแล้วคือดาวศุกร์เนาะที่จะมาเล็งกับดาวเสาร์สามดวงเนี่ยเนาะก็ระมัดระวังให้ดีทีนี้เรามาดูกันต่อในภาพรวมของเดือนนี้บ้างนะครับที่เราจะพูดถึงกัน ทีนี้ อ่า อย่างนี้ครับ ลืมบอกไปนิดนึงนะย้อนกลับไปนิดนึงตนุสาชะเนี่ยเราได้ตำแหน่งเทวีโชคแปลว่าจะดึงดูดคนเข้ามาหมายถึงมีเสน่ห์นะครับสร้างความหลงใหลให้กับคนในสังคมได้เอาพูดง่ายๆว่าเราใช้เล่ห์เหลี่ยมให้ถูกทางหมายถึงเราใช้จริตอันแผ่วๆของเราคำว่าจริตใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับจริตแปลว่าบุคลิกครับเราพยายามเหมือนนายแบบเหมือนนักแสดงครับที่พยายามหรือนักร้องที่พยายามจะต้องใช้ตัวเองเนี่ย body นะครับ แบบพวกประเภท body language พวกนี้ครับที่แบบว่าทำให้ตัวเราเนี่ย สื่อออกมาให้ได้สื่อสารในทางตัวตนให้ได้แล้วเราจะมีเสน่ห์ออกมาแล้วทำให้คนในสังคมเนี่ยจะหลงใหลคุณแล้วคุณก็จะทำให้ make money ได้เยอะมากมายนะครับหรือได้เพื่อนได้ connection เยอะๆมากมายแต่จงจำไว้ว่าเขาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์เช่นเดียวกันกับคุณที่คุณก็อยากได้ผลประโยชน์จากเขาจากตัวเขาเหมือนกันดังนั้นเนี่ย ก็ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะครับก็พูดง่ายว่าใครมีชั้นเชิงมากกว่าก็ชนะแต่ถ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมก็ระวังถูกตรวจสอบแล้วก็อาจจะหายนะได้ตามวินาศเนาะประมาณนี้นะครับจบ โอเคหมดละไม่มี จะไม่ถอยหลังมาแล้วนะทีนี้ดาวศุกร์นะครับดวงแรกจะมีการโคจรยกย้ายราศีในเดือน เดือนนี้นะครับวันที่แปดสิงหาคมหกห้าในราศีกรกฎดาวศุกร์ในเรือนธาตุน้ำเป็นธาตุน้ำถือว่าดีมากแต่ตกตำแหน่งอรินะครับดาวศุกร์ตกอริเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคดังนั้นเนี่ยมันบังคับเลยครับวาสนาของคนราศีกุมจะต้องดาวศุกร์เคลื่อนผ่านมาเป็นราชาโชคในเรือนอริแต่โชคดีในโชคร้ายและโชคร้ายในโชคดีพูดง่ายว่ามีดีมีเสียไม่มีดีสุดไม่มีร้ายสุดคำพยากรณ์จะมีทั้งดีและร้ายปนกันเสมอจำไว้เพราะเนื่องจากว่า อริก็คือให้โทษ ดาวศุกร์ตกอริก็คือเรื่องการเงินและความรักเสีย แต่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าก็มีข้อดีถูกไหมราชาโชคแปลว่าได้ง่ายเรามาดูนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอะไรบ้าง บอกแล้วว่าการเงินกับความรักจะมีปัญหานะครับชำเลืองดูนะไม่ใช่จำคือแบบมันจะไม่ได้ออกฤทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณคือดาวพฤหัสแต่ว่า เนี่ยเห็นไหมดูเหมือนดีนะเนี่ยมันจะตกมาตายได้นะครับเวลาดูดวง การเงินดี ไม่เห็นแปลก ลืมดูหรือเปล่าดาวศุกร์ตกอริเห็นหรือยังอ่ากลายเป็นว่าเงินดีครับจริงไม่ไม่เถียงแล้วมาจากเรือนลาภด้วยบอกแล้วว่ามีเกณฑ์รวยกันนะครับหนึ่งปีเนี้ยแต่มีดาวศุกร์เป็นอริแปลว่าค่าใช้จ่ายครับมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเล็งกระเสาด้วยครับเรือนวินาศแปลว่าอะไรจ่ายโอ้โหสะบั้นหันแหลกเลยแล้วจ่ายจากอะไรครับราชาโชค จ่ายจากตัวเองนี่แหละจ่ายจากที่เอามาประทินโฉมตัวเองนี่แหละครับอ่าอย่างพวกถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เครื่องสำอางนะครับอย่างน้อยอ่ะของแบรนด์เนมของอ่าอย่าง iPhone รุ่นใหม่ออกเนี่ยต้องจัดอะไรประมาณนี้อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่สาวก iPhone ครับ ผมใช้ Android อืมก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ว่ากันเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ อ่าก็ศุกร์เล็งเสาผิดหวัง อืมแล้วยิ่งดาวเกตเนี่ยถือหางในเรือนวินาศอีกต่างหากนะครับทุกอย่างมันหมดครับมันพังครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าคุณจะสิ้นเปลืองหมดเงินไปเยอะเลยครับ จาก การใช้จ่ายตังค์เนาะต้องระมัดระวังและดาวศุกร์ยังมาจากเรือนสุภะสุภะแปลว่าดีอ่าผู้ใหญ่แปลว่าต่างถิ่นแปลว่าต่างประเทศแปลว่าความสำเร็จแต่ความสำเร็จลงอริแปลว่าคุณต้องบากบั่นก่อนหรือมันจะมีวินาทีสุดท้ายมาช่วยคุณแปลว่าว่าคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคที่ต้องเอาไปแก้ไขอย่างเช่น สมมตินะคุณ ขับรถขึ้นฟุตบาท แล้วเผอิญว่ามัน มันไปขูดใช่ไหมครับเป็นรอย ถากยาวไปเลยอ่ะทำไงล่ะเรียกประกัน ถ้าใครทำประกันนะครับสุภาคือผู้ช่วยเหลือการเป็นว่าคุณจะได้ประกันแล้วคุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินแต่ เออมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับก็ก็ตามประกันนั่นแหละเขาจะอาจจะปรับขึ้นได้เพราะว่าคุณอาจจะไปทำบ่อยนี่ครับอะไรแบบเนี้ยเนาะก็คือแล้วแต่เป็นเรื่องของการประกันเนาะผมขอไม่พูดรายละเอียดแล้วกันเอาประมาณนี้ก็ประมาณว่ามีปัญหาแล้วได้โชคหมายถึงว่ามีผู้มาช่วยเหลือ อ่าหมายความว่าต้องเสียก่อนนะถ้าไม่เสียไม่มีผู้ช่วยเหลือนะอย่างนี้ก็ได้ครับ มันคืออริหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้อ่าดิ้นรนต่อสู้เรื่องการเงินและความรักประมาณนี้นะครับเล็งกระเสาอย่าผิดหวังนะครับคือหมายถึงว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่ต่ำกว่าตนเอาพูดง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ แต่แค่หนึ่งเดือนเนาะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งซีเรียสและได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยได้มันก็ดีในภายหลังอ่ะเขาเรียกว่าต้นหลายปลายดีประมาณนี้เนาะทีนี้ดาวอังคารนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งประและราชาโชคในวันที่เก้าสิงหาคมหกห้าดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งพันธุกุมกับดาวมฤตยูไม่ได้อยู่ดวงเดียวแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเจ็ดปีเลยทีเดียว ดาวทุกดวงจะต้องเกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูทั้งหมด ทีนี้ พันธุเนี่ยแปลว่าหลักฐานความมั่นคงเพิ่งพูดไปเลยหยกๆนะครับเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วย้อนกลับไปฟังได้สำหรับพื้นดวงชะตากำเนิดนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังและอยากรู้เข้าไปใน playlist ครับมันจะหาง่ายเนาะเข้าไปดูได้ในความมั่นคงพันธุเนี่ยของเรามันเป็นยังไงทีนี้ ดาวอังคารเนี่ยเป็นประและราชาโชคก็ได้ดีครึ่งเสียครึ่งเช่นเดียวกันและกลุ่มมฤตยูไม่แน่นอนครับพลิกผันเอาง่ายๆคือพูดง่ายว่าคนลัคนากุมเอ่อคนราศีกุมระวังเรื่องของ ครอบครัวเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของอสังหาเรื่องของความมั่นคงจะพลิกผันง่าย แต่มันก็ไม่ได้เสียมากมายอะไรคือคนไม่มีจะมีพูดง่ายๆถือว่าดีไหมอืม แต่มันอาจจะเป็นหนี้นะอืมก็ตามนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าแปลว่ามันจะง่ายแบบโอ้มีโชคประทานมาให้ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าก็เป็นหนี้ปกตินั่นแหละแต่หมายถึงว่า คือปกติ มันเงินไม่พอที่จะทำอ่ะเออแต่รอบเนี้ยเจ็ดปีเนี้ยหมายถึงเราพอที่จะทำแต่มันอาจจะไปออกฤทธิ์ในช่วง ปีอื่นๆก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ปีแรกนี้ก็ได้เพราะดาวมันยังผันผวนอยู่และองศายังน้อยอยู่เนาะทีนี้ ดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนอะไรบ้าง สาชะใช่ไหมครับแล้วก็มาจากเรือนกัมมะกัมมะพันธุนะครับแปลว่างานไปอยู่ที่บ้านหรือจะต้องมฤตยู หมายถึงการพลิกผัน งานจะทำให้บ้านเปลี่ยนหรือเปลี่ยนงานแล้วทำให้เกิด ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านหมายความว่าไงหมายความว่าอย่างเช่นคุณจะต้องได้ย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่น เพราะมฤตยูแปลว่าต่างถิ่นนะครับแปลว่าคุณจะได้พลิกผันไปทำงานที่อื่นแล้วคุณจะต้องย้ายบ้านครับเข้าใจหรือยังหรือคุณจะต้องย้ายบ้านแล้วก็เลยได้เปลี่ยนงานไปด้วยเลยในตัวก็คือย้ายที่ทำงานใหม่ ประมาณนี้ได้สองกรณีนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนที่ทำงานแล้วได้ที่อยู่ใหม่หรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่แล้วได้ทำงานใหม่อ่าที่ทำงานใหม่ประมาณนี้มันจะเกี่ยวพันกันนะครับเพราะว่ามัน เล็งกันด้วยเห็นหรือยังยังไงก็ อยู่นี้อย่างนี้อยู่ดีเพราะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเล็งครับยังไงเจ็ดปีนี้คุณต้องเปลี่ยนแน่นอนทั้งบ้าน นะครับทางอ่าและงานด้วยทั้งบ้านและงานในเจ็ดปีนี้คุณต้องได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนคุณจะไม่ได้ทำงานเดิมและไม่ได้อยู่บ้านหลังเดิมแน่นอนครับดังนั้นจึงมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านนี่ไงเห็นหรือยังอืมนะครับแต่เจ็ดปีนะไม่ใช่ปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะแผนระยะยาวนิดนึงเนาะทีนี้โอเคจบ ต่อไปดาว อังคารเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันหมายถึงความที่ ศักยภาพ ของเรามันยังน้อยไปหน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นประแปลว่าไม่แน่นอนแปลว่า อ่าหนักไม่เอาอะครับแต่เบาโอเคอย่างเงี้ยเออแล้วกลุ่มมันจะอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยสร้างความมั่นคงค่อนข้างยากนิดหนึ่งอืมแล้วงานเนี่ย ก็ต้องไปไปมามาเพราะกรรมะเป็นประนะครับก็หมายถึงไปไปมามาไม่อยู่ติดบ้านได้ด้วยเนาะพลิกผันออกจากบ้านตลอดมีเรื่องที่ต้องออกไปตลอดเรื่องที่ต้องไปอยู่ค้างอ้างแรมที่อื่นตลอดนะครับยิ่งสุขเป็นอริด้วยเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าความสุขในเรื่องของการหลับนอนมันไม่มี มันจะต้องแบบวุ่นวายนี่ไงวินาศต่างถิ่นอืม บอกเลยว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระหกระเหินเล่ร่อน <laughs> ชั่วคราวนะครับหนึ่งเดือนเนาะไปอยู่ที่ต่างถิ่นบ่อยไปเที่ยวก็ได้นะครับอืมทีนี้แต่มันไม่มันไม่น่าจะเป็นเที่ยวอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของความอึดอัดใจที่ต้องไปอย่างเช่นเขาสั่งให้คุณไปแบบสัมมนาไปอบรมไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับประมาณนี้ต่อไปดาวเกตบอกแล้วเนาะว่าอยู่ในเรือนวินาศก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันค่อนข้างมีเซนแรงนะครับในเดือนนี้หนึ่ง อ่าสองเดือนนะครับต่อไปดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหกห้าดาวอาทิตย์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเดือนอริก็ถือว่าแก้อริได้อืมและเรียนกระดาเสาด้วยร้อนอกร้อนใจเดินทางดีกว่านะครับถ้าไม่เดินทางจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ เหมือนกับอกจะแตกอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันอยู่ไม่เป็นดังนั้นเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่บ่อยๆนะครับหรือหาเวลาปลีกวิเวกไปเที่ยวไปอยู่ที่สถานที่สงบสงบสาธารณสวนสาธารณะก็ได้ครับที่คนไม่เยอะนะสวนสาธารณะก็ได้จะไปวัดก็ได้ครับไปแบบนั่งสมาธิกรรมฐานใดๆก็ได้ที่แบบเงียบๆอะไรแบบเนี้ยปลีกวิเวกไปเลยครับแล้วคุณจะจิตสงบขึ้นมันจะแก้ไขวินาศได้นะบอกเลยเพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์ในเดือนวินาศแปลว่ามีวิธีเดียวคือการปล่อยวางเท่านั้นครับเพราะดาวเสาร์มันยึดติดพอวินาศแปลว่าพังแปลว่า ถ้าคุณยึดติดคุณจะทำให้ชีวิตคุณอย่าพังแต่ถ้าคุณปล่อยวางชีวิตคุณจะรอดอ่ะคุณต้องเข้าใจว่าคนไหนตอนไหนควรปล่อยคนไหนควรกำนะครับไม่ใช่เนี่ยดวงดีเนี่ยแต่กำไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าต้องปล่อยวางก่อนแล้วจะได้โชคนะครับถ้าคุณไม่ปล่อยวางคุณจะไม่ได้โชคเพราะเนื่องจากว่าการโลภโลภมากมักจะลาภหายเพราะว่ามีจุดที่เรือนวินาศแข็งมากเลยเป็นเกษตรและดาวเสาร์ด้วยดาวเกตมากลุ่มด้วยก็ถือว่าเดือนนี้ร้ายมากๆสำหรับเรือนวินาศนะครับต่อไป ดาวอาทิตย์เนี่ย จุดที่สอง สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเกษตรในเดือนปัตตานินะครับคู่แข็งแรงมาก คุณจำเป็นต้องอ่อนน้อมเอ้ยขอโทษครับอ่อนข้อให้นะครับกับคู่เท่านั้นเพราะดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในเดือนปัตตานิหนึ่งเดือนเดือนนี้ครึ่งเดือนเดือนหน้าอีกครึ่งเดือนนะครับรวมเป็นหนึ่งเดือนดังนั้นเนี่ยคุณจะต่อกรกับศัตรูยากจะ เอ่อต้องง้อ คือหมายว่าต้องต้องยอมอะครับอืมต้องงอต้องยอมคู่ครองต้องยอมหุ้นส่วน คือคุณคุณทำอะไรไม่ได้ในเดือนนี้อืมดังนั้นเนี่ยก็พยายาม อ่อนข้อให้เขาบ้างนะครับแล้วจะใช้ชีวิตผ่านพ้นไปได้ดีไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เด่นอย่างเงี้ยไม่มีทางลงให้ใครครับ อย่าง มันก็คือหัก หักคืออะไรยอมหักไม่ยอมงอนะครับแตกหักกันไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะต่อไป ดาวพุธนะครับเข้าสู่ราศีกันวันที่ยี่สิบสิงหาคมหกห้าดาวพุธเนี่ย ย้ายดวงสุดท้ายเดือนที่แล้วเขาย้ายสองรอบ ทีนี้ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์ก่อนเป็นมหาจักรนะครับแล้วเขาย้ายวันที่ยี่สิบในราศีกัน ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์ในเดือนปัตตานีเนี่ยก็บุกบาฝ่าฟันเรื่องของคำพูดพูดแล้วพูดอีกพูดงอพูดคืออาจจะเป็นการง้อก็ได้อาจจะเป็นการที่แบบคือมัน มาจากประหมุนวนคือต้องพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงการทะเลาะกันก็ได้มันจะหมายถึงการ เพราะดวงมหาจักรมันดึงดูดครับถ้ามีอุปสรรคคือตอนนั้นน่ะสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะแล้วได้แล้วดาวพุธเป็นมหาจักรเนี่ยมันต้องแบบพูดเยอะก็กลายเป็นว่าบางทีมัน ทะเลาะ กลายเป็นทะเลาะแต่ถ้าเผื่อคู่ดีสัมพันธ์ดีอย่างเนี่ย ดาวที่ตกอริเนี่ยก็แปลว่าทะเลาะกันแต่พอดาวพุธมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วอาทิตย์เดินลงมาเนี่ยวันที่ อ่าสิบเจ็ดเนี่ยเรามากลุ่มกันเนี่ยก็จะกลายเป็นว่างอนะครับพูดงออ่าเพราะว่าปัตตนิแข็งไงกลายเป็นพูดงอละแต่พอดาวพุธเข้าสู่มรณะอ่าปากเสียอีกแล้วนะครับกลายเป็นว่าระมัดระวังให้ดีดาวพุธเนี่ยเล็งกับพฤหัสเนี่ยใช้ปัญญาสิแล้วคุณจะได้ลาภแล้วคุณจะชนะนะครับดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนมรณะแปลว่า เราอ่ะต้องใช้สติ อย่าพูดเยอะนะครับพูดเยอะได้แต่คุณต้องมีสติก่อนคุณต้องพูดในสิ่งที่มีเหตุผลคุณต้องพูดในสิ่งที่มันควรจะพูด เนี่ยจะพูดแล้วมันดีมันแก้เขาเรียกว่า พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีจบ ง่ายๆเนาะอันนี้คือคือแบบคำพยากรณ์เนี้ยคือน่าจะจบเลยอ่ะคือมันมันมีความหมายตายตัวตามตัวนั้นอยู่แล้วเราเข้าใจได้ง่ายๆเนาะเหมือนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละครับคือจบมันง่ายทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าอันไหนดีอันไหนชั่วอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันไหนอันไหน พูดแล้วได้ดีอันไหนพูดแล้วเป็นเรื่องทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็ทำตามนั้นแล้วกันแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับส่วนดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนปุตตะนะครับหมายถึงบุตรหลานบุตรบริวารนำความเดือดร้อนมาสู่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามจัดการดีๆพยายามสอดส่องดีๆพยายาม ดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงสังเกตคืออะไรกล้องวงจรปิดบอกเลยเพราะว่ามีคนมาปรึกษาส่วนตัวเนี่ยครับจะจะถามเรื่องของแบบบางทีลูกบุตรบริวารเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับคือพูดง่ายว่าถ้าบุตรบริวารตกมรณะเนี่ยนำความเสียหายมาสู่บางที เคยเห็นไหม อ่าเด็กน้อยเวลาเล่นเล่นกันใช่ไหมครับเตะบอลเตะบอลเนี่ย เตะไปเตะมาหรือขว้างไปขว้างมาไอ้ลูกบอลเนี่ยบางทีอ่ะไปโดนกระจกบ้านคนอื่นเขาแตกก็มีอ่า ก็เลยกลายเป็นว่าต้องรับผิดชอบแทนนี่ไงมรณะก็คือความเสียหายเกิดขึ้นหนึ่งละนะครับสองคือเขาอาจจะหกล้มบาดเจ็บเราก็ต้องดูแลรักษาเห็นหรือยังก็กลายเป็นอย่างส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะมรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บครับอะไรประมาณนี้ปุตตะคือบุตรบริวารก็จะหมายถึงการสูญเสียด้วยนะหมายความคำว่าสูญเสียหมายความว่า ออกครับทยอยกันออกไปหมดเลยลูกน้องเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเข้าเข้าออกออกมัน คือมันไม่มันอาจจะไม่เข้ามันจะหายากด้วยนะเออออกอย่างเดียวเลยครับไม่มีเข้าอะไรแบบเนี้ย อ่าแต่เป็นเกษตรก็อาจจะได้เหมือนกันอืมก็อาจจะมีการเข้าเข้าออกออกได้เนาะประมาณนี้ยังไงก็โอเคจบแล้วนะครับครบถ้วนมีทั้งดีทั้งเสียครับในเดือนสิงหาคมนี้ยังไงก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ